สวัสดีค่ะ มาเล่น Pick a Card กันนะคะ วันนี้มาในหัวข้อนี้นะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้มีใครแอบส่องโซเชียลเราไหมนะคะ มีไพ่2กองให้เราได้เลือกกันนะคะ 1 2 นะคะ เลือกมา 1 กองที่ดึงดูดใจดึงดูดสายตานะคะ 1 2 แล้วไปดูกันนะคะว่าช่วงนี้มีใครแอบมาส่องโซเชียลเราไหมแอบมาส่อง แอบมามอง แอบมาสังเกตเราหรือเปล่านะคะ กลุ่มแรกนะคะใบที่ 1 deck ที่ 1 นะคะ มี Chariot มี King ดาบ แล้วก็มี 7 ถ้วยนะคะ ถามว่ามีมาส่องไหมมีนะคะเพื่อนๆ มีคนส่องโซเชียลเราอยู่นะคะ เป็นคนที่ อยู่ทางไกลจากเรานะคะ อยู่ไกลจากเราต้องว่าอย่างนี้นะคะ เขาอาจจะอยู่ในราศีกรกฎนะคะ หรือธาตุลมธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก หรือนะคะเป็นเมถุนตุลกุมก็ได้นะคะ ที่เข้ามาสืบเข้ามาส่องนะอาจจะเป็นคนที่เราดิวอยู่คุยด้วยอยู่ก็ได้นะคะ เหมือนเขามาสังเกตมาดูพฤติกรรมของเราอะมาสังเกตว่าเราเป็นยังไงใช้ชีวิตแบบไหนชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะคะ ถามว่ามีไหมมีนะคะ กลุ่มที่2นะคะ กลุ่มที่2เด็กที่2นะคะ มี 5 ไม้แล้วก็มี 8 เหรียญแล้วก็มีควีนดาบนะ กลุ่มนี้ถามว่ามีมาส่องไหมคะ มีนะคะ อาจจะเป็นการส่องทางโซเชียลนั่นแหละ หรืออาจจะเป็นที่ทำงานก็ได้นะคะ ที่มาเมียงมองมาจ้องมาสังเกตการอยู่ เขาอาจจะอยู่ในธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูหรือพฤกษ์มังกรกันก็ได้นะคะ มีธาตุลมมาผสมด้วยนะ อาจจะเป็นเหมือนกับว่าเขาสังเกตเราอยู่อะช่วงนี้นะคะ ดูว่าเราทำงานอะไรแบบไหน มีพฤติกรรมยังไง หรือชอบทำอะไรเป็นพิเศษ หรือมีงานอะไรที่เรารู้สึกว่าเราถนัดเป็นพิเศษไหมนะคะ ก็ถามว่ามีใครมาส่องไหม ก็มาส่องอะส่องแล้วก็มีความขัดแย้ง มีความกังวลใจ แล้วก็มีความคิดเยอะด้วยนะคะ กับเราต้องว่าอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถามว่าในช่วงนี้มีมาส่องไหมมีนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆขอให้มีความสุขนะคะ วันนี้มาทำคลิปสั้นๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ